ทีนี้ถัดมานะคะ เวลาที่เราจะ สนด้ายเข้ากับเข็มนะคะ มันจะมีวิธีการสน แบบง่ายๆนะคะ คือถ้านักเรียนมีตัวช่วยสนเข็มนะคะ ก็คืออันนี้ เรียกว่าอุปกรณ์เป็นตัวช่วยในการสนเข็มเนาะ เราก็วิธีการใช้นะคะ เราก็หั่นตรง รูตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาอุปกรณ์ชิ้นนี้ใส่เข้าไปในรู นะ จากนั้นนักเรียนก็เอาด้ายนะคะ ใส่เข้าไปในรูนี้ อันนี้ในกรณีที่คนที่สายตาสั้นมากๆนะคะ หรือว่ามีปัญหาในการสนเข็ม พอเราใส่เข้าไปในรูนี้เสร็จแล้วปุ๊บ นะคะ เราก็ทำการดึง เห็นไหมคะ เข็ม ด้ายมันก็จะมาอยู่ในเข็มเรียบร้อยแล้ว นะ ทีนี้ในกรณีที่เราไม่มีตัวช่วยในการสนเข็ม ไม่มีตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ตามร้านที่ ขายพวกอุปกรณ์ในการเย็บผ้านะคะ ถ้าเราไม่มีตัวช่วยเราสามารถสนได้เองเลยก็คือ เวลาเราจับ ได้ นะคะ เวลาเราจับด้ายเนี่ยจับให้พอดีนิ้ว แล้วก็หันก้นเข็มนะคะ แล้วจากนั้นนักเรียนก็ใช้มือเนี่ยเป็นตัวช่วยในการ ยัดด้ายเข้าไปในรูเข็ม นะ เสร็จแล้วก็ดึง คือถ้านักเรียนจับไปได้แบบเนี้ย แล้วหนูยัดอย่างเงี้ย มันจะยากนะคะคือการสนเข็มที่ถูกวิธีเนี่ยจะต้องจับแบบนี้นะ ให้มันพอดีอย่างนี้นะคะ แล้วก็สนเข้าไปเลย แล้วก็ดึง ด้ายเวลาเขาเรียกกันนะคะ คือมันจะมีด้ายเส้นคู่ก็คืออยู่ในลักษณะเป็นคู่กันอย่างนี้ ได้เส้นคู่อย่างนี้นะคะ ถ้าด้ายเส้นเดียวก็คือ มีหนึ่งเส้น อยู่ในเข็ม นะ แล้วเวลาเรามัดปมเราจะมัดที่ปลายด้ายนะคะ เวลานักเรียนดึงด้ายออกมาใช้เนี่ยใช้แค่ หนึ่งแขนก็พอ นะหนึ่งแขนหนึ่งข้างนะคะ ก็คือจากความยาวปลายนิ้วมาหาหัวไหล่นะคะ นักเรียนอย่าดึงออกมาเยอะกว่านี้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะ พันกันเวลาที่เราเย็บ ผ้านะคะ แต่ทีนี้ต่อไป เวลาที่เราจะมัดปม นะคะ นี่คือหัวปลายเข็มนะ นี่คือปลายด้าย เวลาเรามัดปมนะคะ เราจะต้อง จับ ในรูปแบบนี้ เสร็จแล้วม้วนนะคะ ม้วนให้เป็นวงกลม แล้วใช้นิ้วชี้ในการถอยหลัง พอนักเรียนถอยปุ๊บ เราจะได้ ปมแบบนี้ นะ ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้มันเป็นปมแบบนี้ เพื่อที่ว่าเวลาเราเย็บผ้าเนี่ย ด้ายมันจะได้ไม่หลุดออกจากผ้า